สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทาง3ฮานอยเหมือนเดิม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเองมาพอดี มันจะดีแล้ว
คลิปทุกคลิปไปทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่นำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เพียงแค่แนวทางนะคะ พูดถึงไงเห็นแฟบเห็นแฟบแล้วแบบ นึกถึงสมัยก่อนอะซื้อเป็นถัง
แบบ
<laughs> แฟบ อยากจะซื้อเยอะๆเป็นถังอะไรอย่างงี้ไง
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไม่ได้
ที่ไม่สมัยก่อนแม่ก็แบบซื้อเป็นแบบเป็นถังไปเลยอะ
ก็เห็นอยู่ที่ไปบ้านเองก็เห็น
เออเป็นถังเลยอะแบบประหยัดนะเออประหยัด
บีทก็บีทถัง สองช้อนถังละสองช้อนช้อน
เขาจะมีช้อนให้อยู่ในนั้นแล้วก็ตักเอาอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ทำได้แต่เรามีตังค์เราก็ไปซื้อบิ๊กซีเนี่ย
<laughs> พิเศษอ้าว ฮานอยพิเศษนะคะพิเศษพิเศษ พิเศษมา2เด้งเลยโอ้เวลาเธอมาเห็นไหม มาคู่เลยเห็นไหมนี่ มา17มา7557นะคะแล้วก็ คือวันนี้มาเยอะมากอ่ะ ปกติมา05แล้วก็มา79ก็คือมารูด7นั่นเองนะคะรูด7นะคะเด่นมาหมดเลยนะคะแล้วก็ นี่75ไม่ต้องลินวินให้แล้วเนาะ75 17แล้วก็ VIP ที่สำคัญนะ VIP มา27มา27แล้วก็มา71นี่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ อะไรอ่ะ แล้วก็มา3ตัวนะคะ VIP มา3ตัว1 2 7 1เห็นไหมนี่ตรงนี้นะคะนี่1 7 2เห็นไหมมา3ตัวนะคะมา3ตัว โอ้ พรุ่งนี้กลัวมากเลยค่ะน้อยอ่ะ นี่ใครตามได้ตังค์นะ ใครตามได้ตังค์นะคะใครตามได้ตังค์ เนาะ พรุ่งนี้ก็ได้17อีกแล้วเอ้ยไม่ใช่ดิพูดผิด มาพรุ่งนี้ฮานอยไปไหนแล้วหาพูดก่อนนะ ถ้าใครนะคะอยากตาม หวยรัฐบาลนะคะให้ไปตามที่หน้าเพจนะคะลงให้แล้วไม่ได้ทำคลิปนะคะไม่ว่างทำคลิป พรุ่งนี้วิ่งรูด หวยรัฐบาลลงให้แล้วหน้าเพจ วิ่งรูด 34ฟัน3 34ฟัน3จับไปเลย13 14 16 17นะคะ17แล้วก็ อ่ะ34 36 37 46 47แล้วก็67แล้วก็10นะคะ10เด่น15นะคะ15วิน ที่จริงเลขพวกนี้มีแค่3 4 7แค่นั้นเองนะคะ ให้มาแรง วิ่งรูด3ฟันที่3นะคะฮานอย อันนี้วินเอ็นเน้นให้34 6 34แล้วก็37แต่ดูเนี่ย17ชนมากเลย กลัวหวยมา1เนี่ย10 14 17นะ32 36 39 32 3 3กับ3กับ4ก็ รูดไปเลยจบ
เหมาอย่างเดียวเลย
นะคะ <laughs> ประมาณนี้เด่น1กับ5 1ก็1 0 1 4 1 7 5ก็5 1 5 4 5 8นะทุกคน นี่5 4 5 8นะคะแล้วก็อันนี้ เน้นให้เรียบร้อย ใช่ไหมใช่โอเค พรุ่งนี้มีหัวอยู่แค่ เนี่ย3 4 7เนี่ยวินกันได้เลยนะคะ3 4 7 3 4แล้วก็7แค่นี้เองนะแต่ในนี้มันเพิ่มมาคืออีกสูตรหนึ่งอะเรารวมกันจบเลย วิน ดู3 4ฟันที่4นะคะราฮานอยพรุ่งนี้เอ้ใช่ฮานอยพรุ่งนี้นะคะอ่ะ ใครอยากเลี้ยงกาแฟก็นี่เลยนะคะทางกรุงไทยนะคะ ประมาณนี้อ่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านค่ะให้เพียงแค่แนวทางนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆปังๆนะคะ36 37กลัวหวยไม่ครบ46เคยเขียน05 2รอบอะคิดดูแล้วก่อน อย่า โอเคจบ อ่ะประมาณนี้อ่ะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ